สวัสดีค่ะ
จารย์ป้อค่ะ
จารย์ตุ่นค่ะ
จารย์เป้ค่ะ
พบกันอีกครั้งกับรายการ
ฮากะจารย์ฮากระจาย
นะคะแล้ววันนี้เราเปิดบรรยากาศรายการกับหนุ่มๆแซ่บๆในเครื่องแบบนะคะแล้วก็มีพี่ๆสาวๆสวยๆอยู่ด้วยนะคะแต่เราไม่สนใจนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คณะพาณิชยนาวีนานาชาตินะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชานะคะ
ซึ่งบอกว่าเป็นคณะที่หลายๆคนเนี่ยใฝ่ฝันน้องๆหลายคนอยากเข้า
ใช่
พอทุกคนใฝ่ฝันวันนี้เราก็เลยมาเติมฝันให้น้องๆค่ะเราจะมา insight กับพี่ๆเหล่านี้
ทั้งอินแล้วก็
ใช่ ใส่ในลองไซขอท่าไซ
ไซใครไซน้องเหรอ
เนื้อค่ะ
ไม่ได้
แปดเพื่อไม่การสาวเวเลีย
เสียเวลา
ขอเชิญพับกบ
พบกับ
เอ้ยถูกแล้วไม่ผิด
พอแล้วนะ
เรามาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับคณะนี้กันนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละค่ะเรามาอยู่กับน้องๆนะคะพาณิชยนาวีนะคะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะเรามารู้จักกันนิดนึงเนาะเริ่มจากแถวหลังเลยค่ะหนุ่มๆ
ชื่อพีคครับชั้นปีที่2
ผมชื่อเชอร์ครับชั้นปีที่3ครับ
จอห์นครับชั้นปีที่3ครับ
ผมอัมครับชั้นปีที่3ครับ
น้ำหวานค่ะปี3ค่ะ
ปิมค่ะปี3ค่ะ
เวฟค่ะปี2ค่ะ
ชื่อเพชรครับปี2ครับ
ผมชื่อเตอร์ครับปี4ครับ
และอย่างที่เรารู้กันค่ะว่าคณะนี้เนี่ยเป็นคณะที่ติด top hit ที่เด็กไทยใฝ่ฝันอยากเข้า เราก็เลยจะมาสัมภาษณ์พี่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะว่าที่นี่เขาเปิดสาขาอะไรบ้าง
ค่ะคณะเรานะคะก็จะมีทั้งหมด4สาขาค่ะ
ค่ะ
สาขาแรกนะคะก็คือวิศวกรรมต่อเรือและเครื่องกลเรือค่ะ
สาขาวิศวกรรมต่อเรือและเครื่องกลเรือตรงนี้มีมาไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะมีแต่เรือก่อนได้ไหมคะ
เอามาแต่เรือ
เรือสำราญ
ไม่ใช่เรือขนสินค้าเรืออีโปงนะคะ สาขาที่2เลยค่ะ
สาขาที่2นะคะก็คือสาขาวิทยาศาสตร์การเดินเรือค่ะ
มีไหมคะที่นี่มี
โอ้ยขนาดนี้เป็น
ทำไม พอแบบเสียงผู้ชายมาแล้วเป็นอย่างนี้ล่ะฮะ
ก็ชอบผู้ชายอ่ะก็ชอบผู้ชายอ่ะทำไมอ่ะ
อันที่3เลยค่ะ
ค่ะสาขาที่3นะคะก็คือวิศวกรรมต่อเรือและเครื่องกลเรือผู้ปฏิบัติงานบนเรือค่ะ
อ๋ออันนี้จะเพิ่มเหมือนเป็นมีคำว่าผู้ปฏิบัติการบนเรือใช่ไหมคะมีไหมคะเนี่ยมี1คนนะคะส่วนอันสุดท้ายคือสาขา
สุดท้ายนะคะก็คือสาขาการขนส่งทางทะเลค่ะ
การขนส่งทางทะเลมีตัวแทนมาไหมคะวันนี้ อุ้ยมาเยอะเลยเลิศมากค่ะเห็นไหมคะมีหลากหลายสาขาให้น้องๆเลือกได้เลยนะ
น้องๆ หลาย ๆ คนมีความวิตกกังวลนะคะว่าถ้าจะมาเรียนที่คณะพาณิชยนาวีนานาชาติที่ม.เกษตรศรีราชาเนี่ยหลายคนทราบว่าอุ๊ยพอเป็นชื่อนานาชาติปั๊บก็วิตกว่าจะต้องเรียนภาษาอังกฤษหมดเลย อันนี้อยากจะสอบถามน้องๆว่าตกลงแล้วเนี่ยเราเรียนเป็นภาษาอังกฤษล้วนๆเลยไหมใครจะตอบดีเอ่ยนะกับตันเตอร์
กับตันเตอร์ของเรานะคะ
จริงๆ แล้วนานาชาติเนี่ยเป็นแค่ชื่อของคณะ แต่ว่าหลักสูตรเราเนี่ยยังเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นน้องๆ ทุกคนที่จะเข้ามาศึกษานะครับ คือไม่ต้องกลัวเรายังมีเรียนภาษาไทยอยู่ แล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียนเฉพาะในแบบว่าวิชาที่แบบต้องใช้ภาษาเฉพาะด้านในแต่ละสาขา
แต่ก็ยังมีเรียนภาษาอังกฤษทุกเทอมนะคะก็ยังเน้นภาษาอังกฤษอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าหลักสูตรที่เรียนส่วนมากเป็นภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
อันนี้ก็หายห่วงได้
อ๋อ
หายวิตกกังวลกันไป
นะจ๊ะ
เออ
ได้นะจ๊ะ
น้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าการเข้ามาเรียนคณะพาณิชยนาวีเนี่ยมันมีคำว่าต่อเรือ มันมีคำว่าเดินเรือ นั้นฉันจะต้องชอบเรื่องการเดินเรือต้องการชอบการต่อเรือแน่เลย แต่มันเป็นไปได้ไม่ได้ใช่ไหมว่าเราจะไปนั่งต่อเรือกันที่ไหนเนี่ยจะได้รู้ว่าชอบใช่ไหม
อืมไม่ได้ต่อเลโก้
ต่อเลโก้ก็ไม่ได้เนาะหรือจะไปฝึกเดินเรือที่ไหนใช่ไหมมันก็ไม่ได้
อืม
จริงๆแล้วมันมีอีกหลายเหตุผลเลยเนาะที่น้องๆได้
อ่าค่ะ
ใช้ในการเลือกเข้ามาเรียนคณะนี้นะมีน้องอ่ำ
เออ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เราคุยกันว่า พอน้องอ่ำชอบด้านธุรกิจด้วย
ครับ
ยัง
อืม
เพราะ
ไงเอ่ย
ผมก็ชอบด้านธุรกิจใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยมันมีสาขาที่สอดคล้องอยู่ก็คือการขนส่งทางทะเลอะครับเป็นการนำเข้าส่งออกสินค้าจากต่างประเทศครับก็ได้นำมาต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้
อ๋
ครับ
เยี่ยมมากก็คือนำเข้าส่งออกพวก
อ
เครื่องจักรครับ
เครื่องจักรแล้วก็ใส่ยาเข้ามาด้วย
เอ้ย
ไม่เนาะเห็นไหมมันไม่ได้มีแค่การเดินเรือต่อเรือนะมันไปถึงเรื่องธุรกิจด้วยใช่
อ่า
ใช่ครับ
ไหมที่เป็นแรงบันดาลใจ ที่คุยกันใช่ไหมคะน้องเวฟบอกว่าน้องเวฟชอบภาษาด้วย
อ่า
ใช่ไหมนอกจากชอบภาษาแล้วชอบการท่องเที่ยวด้วยก็เลยเลือกเรียนคณะนี้ เห็นไหมท่องเที่ยวภาษาธุรกิจ นะที่สำคัญเหตุผลหลักๆเลยนะมีการส่งผ่าน <laughs> ส่งไมค์ผ่าน <laughs> พิธีกรไม่ไหวเลย <laughs> มองตลอดสุดแน่นนะกัปตันเราเรียกว่ากัปตันก่อนว่าอนาคตกัปตันนะฮะกัปตันเรือสมุทรนี่กัปตัน นี่เรือสมุทรนะ <laughs> กัปตันบอกว่า สิ่งที่ยั่วยวนใจกัปตันน่ะไม่ใช่การเดินเรือต่อเรือแล้วมันไปถึงนู่นแล้วคืออะไรลูก
คือเรื่องเงินเดือน
เอางกนี่ <laughs> แต่มันก็ต้องเกี่ยวพันเนาะ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ค่อนข้างอันตรายมากๆแล้วมีความรับผิดชอบสูง คือถ้าว่าบางบริษัทเนี่ยเงินเดือนอาจถึงหลักหกหลักได้หรือเจ็ดหลักก็ได้ อย่างเงี้ยครับ
7 หลัก1 2 3เท่าไหร่นะ7 หลักเนี่ย
หลักล้านครับ
เฮ้ยเงินเดือนหลักล้านนี่เลิกสอนแล้วได้ไหม
ได้
จริง
มาเดินเรือ
ได้เลยเออ
เดินเรือ
ดีเงินเดือนมีสิทธิ์ถึงหลักล้านเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ครับถ้าว่า ตำแหน่งและก็ความสามารถของตัวเองด้วย
ก็ได้ยินว่าเป็นกัปตันเนี่ยถ้าจะมีเงินเดือนถึงหลักล้านพูดได้5ภาษานะ ใช่ไหม อย่างพี่ตุ่นพี่เป้เนี่ยก็พูดได้หลายภาษา
ภาษาอะไร
เริ่มฝึกภาษาคนแล้วตอนนี้ ปกติพูดภาษาหมานะ เห็นไหมมันมีหลากหลายเหตุผลเลยค่ะที่ทำให้น้องๆอยากเข้าการเดินเรือมายิงคำถามสุดท้ายคำถามนี้น่าสนใจมากน้องเพชรมีแฟนหรือยังคะ อ๋อมีแล้วใช่ไหมคะก็นั่งๆกันอยู่อ่ะเนาะ พูดกับเขาไปเลยว่าหนูเป็น เมียเอ้ยหนูเป็นเมียพี่หนูเป็นเมียพี่
น่ากลัวมากแม่
อยู่ดีๆก็ลุกซะงั้นนะคะเดี๋ยวน้องๆพาพวกพี่ๆไปดูบรรยากาศการเรียนหน่อยได้ไหมเนาะไปกันเลยไปกันเลยไปนอนกันเลยนะคะ ไป
เอาละครับน้องๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการวิศวกรรมต่อเรือและเครื่องกลเรือนะฮะซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์ก็จะพาพวกเราเดินชมบรรยากาศกันหลายๆคนก็จะได้เห็นว่าพี่ๆเขาเรียนกันอย่างไรเนาะแล้วก็ตามมาเรียนกันเชิญนะครับอาจารย์เดี๋ยวเราไปดู เครื่องจักรกันเลยนะครับ
มาดูตัวแลบตัวนี้นะครับก็คือแลบ Heat Exchanger นะครับเป็นแลบที่เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิครับให้นิสิตที่ได้เรียนมาแล้วก็ได้เอาทำการทดลองนะครับ การทดสอบแรงต้านที่เกี่ยวกับลมแต่หลักการของลมนะครับมันใช้ได้กับน้ำเหมือนกันมันเหมือนกันนะครับมันใช้หลักการเดียวกัน ใส่ไอ้ตัวท่อเนี่ยไปที่จุดต่างๆนะครับก็มันจะโชว์มาตรงนี้ว่าส่วนเนี้ย รับแรง pressure แรงที่มากระทำต่อวัตถุเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยังไงมันจะขึ้นค่าให้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเครื่องนะครับเครื่องตัด พลาสมานะครับก็คือ เราจะเขียนแบบนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในโปรแกรมนะครับแล้วก็จะสั่งตัดโดยใช้เครื่องพลาสมาตัดให้เป็นรูปต่างๆตามที่เราต้องการครับเป็นตัวอักษรหรือเป็นเครื่องมือหรือว่าจิ๊กซอว์ต่างๆที่ใช้ในงานเครื่องยนต์ก็ได้ครับ ที่เป็นงานของอาจารย์นะครับ
อ๋อเป็นงานวิจัยของอาจารย์
จะนำงานวิจัยเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็มาสอนเด็ก
โอ้เยี่ยมไปเลยพัฒนาเรื่อยๆขึ้นไป
นี่มีใบจักรก็คือเราจะออกแบบใบจักรต่างๆนะครับเพื่อเอามาทดสอบนะครับเพื่อให้หนึ่งลดพลังงานลดเชื้อเพลิงที่ใช้ ในการ ใช้ว่าในการ เดินเรือเนี่ย แล้วก็ใช้ถ้า ใบจักมีคุณสมบัติที่ว่ากินน้ำได้ดี
ใบจักก็ต้องกินน้ำด้วย หิวตลอด
ไม่ใช่อยู่ในน้ำอยู่แล้วไม่หิว
ไม่ใช่หมายถึงเวลามันพัดน้ำไง
แต่ว่าน้องๆที่เรียนเรื่องการเดินเรือต่อเรือก็จะได้เรียนตรงนี้ทั้งหมดเลย
อาจารย์จะนำมาวิจัยของอาจารย์นะครับ ที่มีความรู้เอามาต่อยอดให้กับ
เยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องนิวเขาอธิบายเรื่องชั้น 3D นะ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยมีพิมพ์สามมิติด้วย
ขึ้นแบบ
สามมิตินะคะ
ถ้าสี่มิติก็
ไม่ได้ห้องนี้แค่สามห้ามเกิน
แต่นี่คือห้องพิมพ์มิติลี้ลับ
ค่ะสัมผัสที่6
เราไปดูกันเลยนะคะเข้าห้องได้ยังกันเนี่ย
โอ้ย
ไปที่เครื่องครับก็จะแบบปริ้นขึ้นมาเป็นแบบรูปโมเดลที่
เป็นรูปเรือเลยเหรอ
ใช่ครับเป็นรูปสามมิติ
เยี่ยมมากเลย
จริงไหมอ่ะ
แสดงว่าถ้าวันหนึ่งพี่อยากจะสร้างเรือที่เป็นแบบทรงแบบพี่อย่างเงี้ย
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ใช้เวลานานเลย
ทำไมต้องใช้เวลานานน่ะลูก
น่าจะมีแบบขนาดที่ใหญ่
เข้าใจแหละน้องอาจจะอยากสื่อสารว่ามีรายละเอียด
เอ้ย
มีเว้ามีโค้ง
จริงเหรอ
ไม่ใช่
พอเราออกแบบตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็จะไปปริ้น 3D ที่นั่นแสดงว่าภาพที่เราได้ออกแบบในหัวมันก็จะออกแบบมาเป็นแบบเป็นตัวๆเลยใช่ไหมเป็นเรือๆเลย
ก็ประหยัดต้นทุนกว่าแบบทำจริงๆใหญ่
แล้วเราก็เอาไปล่องได้เลย
ครับคือตัวนี้มันจะเป็นแบบออกแบบเป็นสามมิติก่อน
ค่ะอาจารย์
ก็พอถึงคราวปุ๊บเครื่องนี้ครับมันจะมีโปรแกรมเฉพาะเครื่องเฉพาะยี่ห้อของเขา เมื่อเราออกแบบครบปั๊บ แปลงไฟล์เป็นตัวของมัน ก็จะพิมพ์เป็น โดยใช้เส้นพลาสติกครับ
อ๋อเป็นเส้นพลาสติกแบบนี้
เป็นเส้นอย่างนี้มาครับแล้วก็ผ่านความร้อน
อ๋อก็จะไปขึ้นเป็นโครงเรือ
ใช่เป็นรูปเฟืองอย่างนี้ก็ได้
อ๋ออันนี้คือเกิดจากอันนี้
นี่ก็คือเป็น 3D ที่ใช้ในวิศวกรรมศาสตร์ในสาขาวิศวะด้วย
อันนี้จะเป็นขนาดเล็กมันจะมีเครื่องขนาดใหญ่ก็เครื่องนู้น
ผมใช้แผ่นพลาสติกทำ
ซึ่งก็รองรับ
แล้วแอบถามราคาได้ไหมคะอาจารย์ เครื่องขนาดนี้อ๋อหลักหมื่น
ก็หลักหมื่นแล้วก็หลักแสน
กับหลักแสน
หลักหมื่นนี่หลักหมื่น
ซื้อไปทำบ้าน
ออกแบบบ้าน
มา
ให้สถาปนิกทำไหม
ฮะ
ให้สถาปนิกทำไหม
ไม่เป็นคนชอบสร้างบ้านเอง
โอเค อันนี้มันใช้ระบบการทำงานก็เกิดจากความร้อนใช่ไหมแล้วก็เป็น
ใช่เป็นละลายตัวนี้แล้วก็ขึ้นรูปขึ้นมาซึ่งตัวนี้มันจะเย็นตัวไว ครับผมพอเย็นตัวปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้
ก็จะเป็นทรงที่เราต้องการอย่างนี้
ใช่ครับผม
เพื่อให้เด็กๆจะได้แบบเอาไป present งาน
สามารถเอาไปใช้จริงได้นะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกค่าความแข็งหรืออ่อนแล้วแต่เราตัวนี้จะแข็งหน่อยลองหักก็ ไม่สามารถหักได้
ไม่ได้
ไม่แน่นะคะแม่
ลองดู
ใจเย็นนะครับ
ไม่ได้ เบาเบาเบา
ตัวเล็ก
ค่ะจันป้อและจันเป้ค่ะวันนี้น้องๆก็พาเราแบบไปดูแบบเต็มที่แบบจุกๆกันแล้วตรงเนี้ยเราจะเรียกได้ว่าเป็นภาคทฤษฎี ส่วนสถานีต่อไปเนี่ยบอกเลยโคตรเด็ดเราจะไปดูของจริง
ไปดูของจริงกัน
ถูกต้องเราจะไปดูของจริงเนี่ยแหละ
ว่าเขาทำงานกันยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ต้องร่ำลาสุดหล่อของเราทั้งสองคนไปก่อน
เต็มยศมาส่ง
ไม่อยากจากไปเลย
มือเนี่ยนะ
มือไม่ได้มือไว
มือไวมือไว
เป็นจานมือไว
นี่อยู่ตรงกลางเฉยๆไม่ถึง
นะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
โอเคไปกันเลยค่ะ
เกมท้าจาน
Mission วันนี้ได้ข่าวว่า3จานไปดูพาณิชย์นาวีนานาชาติม.เกษตรศรีราชามา เห็นผู้ชายเยอะแล้วเปรี้ยวปากใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยชุดเครื่องแบบ
น้องมันแน่น
โอเคค่ะทีมงานก็จะมีเกมเปรี้ยวๆมาให้ทาง3จานทำกันค่ะ
แกงเรา
เกมโจรสลัดวัดดวงให้3จานเสียบมีดลงไปในถังโจรสลัดแล้วใครทำให้หัวโจรสลัดเด้งขึ้นจะโดนทำโทษโดยคนดวงตกจะต้องกินของเปรี้ยวนั่นก็คือมะนาวรอบแรกจะต้องกิน1ชิ้นรอบที่2 2ชิ้นและรอบที่3กิน3ชิ้น
บีบหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
บีบเสร็จแล้วกินเปลือกด้วยค่ะ
บีบเองไหมหรือว่า
บีบเองค่ะ หรือว่า
เปลือกด้วย
ให้เคี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
เข้าใจแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยรักและอาลัยค่ะขอบคุณค่ะ
เหมือนจะตาย
มึงแล้วใครจะเริ่มก่อนอ่ะ
โอน้อยออกเขาเรียกว่าโอน้อยออกหรือเปล่า
เออน้อยออกไหมน้อยออก
ไอ้ดอกบัว ออกไปไหนอ่ะ
มึงก่อนต่อไปคนที่สองน้อยออก
เดี๋ยวก่อน
เอาไปเอาไปยิงฉุบเอายิงฉุบ เอาใหม่ไปยิงฉุบไปยิงฉุบไปยิงฉุบ
ยัง
เลือกสาม
เป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เดี๋ยวคนที่สอง
เอามาจบกันเอามาดักลงใจออก
ตุ๊ดงง เจ๊ตุ่นก่อน
เริ่มแม่
ฉันไม่โดนหรอกฉันว่าฉันดวงดี
จริง
เร็วๆอย่าช้าอย่าลีลาอย่าถ่วง รวดเร็วว่องไวหมุนหมุนหมุนได้หมุนได้หมุนได้ หนึ่ง
เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
อันแรกก็โดนเลยอ่ะ
ใช้ความรู้ก็ไม่ได้ ใช้ดวงก็ไม่มี
อ่ะ
มาค่ะขอบทลงโทษ
อ่ะมอบให้กับ
ไม่ก็คือโดนคนแรกก็หมายถึง
ชิ้นเดียว
กินชิ้นเดียวแล้วจบ
เออว่ะ
โอ้เราไม่ควรดีใจนะเจ๊ตุ่น
เฮ้ยหล่อนใครจะไปรู้อาจจะลงไปอีกก็ได้
แต่เดี๋ยวก่อน คือมะนาวเนี่ย ซิกใหญ่มาก
ใหญ่อย่างกับส้ม
ก็คือต้องหมดเลยใช่ไหม
หมดแล้วก็แล้วเคี้ยวเปลือกด้วยนิดนึง
อ่ะ จริงๆเป็นคนแบบ
บีบให้นะอยากบีบอ่ะ
อ่ะ
อุ้ยนี่รักเพื่อนมึงแกงอีตุ่น
แม่
แม่
เหมือนฮิปโป
แม่ต้องเคี้ยวเปลือกด้วย
เดี๋ยวก่อน มันมีเสียงเรือ
แม่เป็นคนเผลอเรอเนี่ย
เป็นคนเผลอเรอนั้น
เคี้ยวเลยเหรอ
เคี้ยวนิดนึงนิดนึง
กลืน
ไม่ได้เด็
ไม่ต้องให้แบบว่าเอาจนกว่าน้ำมะนาวจะหมด
ตุ่นมึงระวังเวรกรรมนะ
และทีมงานบอกมาว่ามะนาวชิ้นนี้เป็นมะนาวร่วมสาบาน
เอาที่คำ
พอแล้วแม่ ตื่นเลยไหมมึง
น้ำตาไหล คือสงสัย
มะนาวร่วมสาบาน
ไม่
โอ้ยรังเกียจเพื่อน
ไม่รังเกียจหรอก
มาอย่าลีลาร
อบสองเอาเริ่มแม่
แม่มารอบสองนะ
วันนี้แม่มารอบสอง
คนแพ้เริ่มก่อน คนแพ้เริ่มก่อน
อยู่ดีก็มีกติกาใหม่คนแรกก็ไม่โดนหรอกโดนก็บ้าแหละ
รอด กูมั่ง
ยังไงก็โดนป้าเป้
รอด
อย่าวนมาถึงหนูนะ
เจ๊ตุ่นฉันบอกแล้วว่าเวรกรรมมันมีจริง
ตามทันกันในชาตินี้
เมื่อกี้
มา
เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ เราบีบเป็นคนละอัน
ได้ เคี้ยวสองเปลือกด้วยนะเคี้ยวสองเปลือกพร้อมกัน
เฮ้ยเอาจริงเหรอวะ
จริง
อ่ะป้ามา
ยัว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 
คนทีละคนไหมอ่ะ
ทีละคนไง
จะบีบสองอันพร้อมกันไม่ได้ปะ
แต่เดี๋ยวได้
รายการเนี้ยทำได้หมดทุกอย่าง
ยายมา หันมานี้
หันมาดี
ดีดีดี
ขอกว้างกว่านี้
แหมถ้าเป็นปากเล็ก เดี๋ยวก่อนจะไม่ต้องมีเสียง
อ่ะอย่าลืมของขวัญอันมีค่า อ่ะใครนั้นก่อนเอาชาม
เป็นไงล่ะจ๊ะ
อ่ะชามมาให้คุณแม่
แม่น้ำลายย้อยแม่น้ำลายใหญ่อะ
น้ำยายาใหญ่ย้อยอ่ะยังไม่หมดแม่
คุณแม่อันนั้นแค่แมตช์เดียว อีกแมตช์หนึ่ง
แม่กินรอบสอง
แม่ต้องกินรอบสอง
มึงอ่ะ
ยะตาวาริวหาเดี๋ยวคือ
อ๋อ
เขาทั้งมือ นี่นึกถึงนี่ไก่กูนะ
ไหนลองอธิบายรสชาติสิคะแม่
ก็ปกติ
ชีวิตโอเค
นั่นก็เหลือจันเต้แล้วแหละป้า
อุ้ย
ยังไงอันต่อไปป้าก็โดน
ไม่โดนหนูมากับดวง
นี่เปรี้ยวถึงยังคาปากอยู่เลยนะ
ดวงซวยมึง
ใครแพ้เริ่มก่อน
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเข้าตา
คนแรกไม่โดน
เกมจบแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ คนแรกไม่โดน
ฉันไม่โดนหรอกฉันว่าฉันดวงดีคนแรกไม่โดน
แม่อย่าโวยวาย
โอเคค่ะ กติกาแทรกค่ะ นะคะ คนที่แทงแล้วหัวกระดกขึ้นเมื่อกี้นะคะ ให้สั่งใครกินก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ดิไม่ยุติธรรม
เดี๋ยวก่อนสิ
ทำไมอ่ะ
แล้วต้องคือคนสุดท้ายก็ต้องกิน3อันเลยป่ะ
เขาบอกแล้วว่าเกมวัดดวงฉะนั้นอยู่ที่กูเอามาเร็วๆมา
สั่งใครกินน่ะ
เจหนูก็ช่วยเต้มาตลอด เมื่อกี้หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ หนูค่อยๆบีบเล็กๆหนูค่อยๆบีบเล็กๆค่อยๆบีบเล็ก
หนูไม่ได้ทำอะไรเจ้เลยมันเป็นกติ
เป็นไรก็ได้แต่อย่างน้อยก็ต้องโดนคนละอันอยู่แล้วเพราะว่ามันมี3ไง
ไม่ได้เขาต้องกินคนเดียว
กินคนเดียวหล่อนสั่ง
กินคนเดียวเหรอ
เออมันต้องกินคนเดียวตามกติกาแล้ว
ใช่ใช่
โอเค
เนาะ
เขาโดนกันหมดแล้ว
อะไร
นะ
เขาโดนกันหมดแล้ว
หมายถึงใคร
มาเจ๊ป้อ
ทำไมอ่ะ ทำไมแกงกูไม่ได้
อย่าโวยวายแม่อย่าโวยวาย
อีบิ๊ก
แม่ แมตช์แรก แมตช์แรกของแม่ เหมือนตัวอะไรอ่ะ
ฮิปโป
มึงกูคำจริงๆ
เอาค่อยๆก่อนลอง มันโอเคไหมแม่แม่
เป็นยังไง เป็นยังไง
เป็นมะนาว
แม่ หนึ่งแมตช์ อย่าเพิ่งคายนะคะเคี้ยวให้ละเอียดหนึ่ง
ไม่มึงห้าม
เขาบอกว่าให้เคี้ยว8 ครั้งมันถึงจะย่อย
ใจเย็นใจเย็นนั่นเพิ่งเม็ดแรก
เม็ดแรกหนึ่งแมตช์
บีบใส่กู
สู้สู้สู้
สู้
แขนอะไรกูส่วนตัวไหม
เดี๋ยวกูจับให้กูจับให้
โอ้เขาบอกว่าแบบอุ้ยน้ำไม่หมด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขูดด้วยขูดด้วยกินเข้าไป
ขูดฟันด้วย แม่
ใจเย็นใจเย็น
แม่มันรู้สึกยังไงอะแม่ น้ำยาใหญ่ย้อย
โอ้ยเยี่ยมมาก
อันสุดท้าย อยากให้กินเอง
เขาบอกว่าน้ำยา มะนาวลดไขมัน
จริงเหรอ
จริง
ใครสอนมึง
อันนี้ให้เคี้ยวเลย อันนี้ต้องแหลกชิ้นมะนาวต้องตัดเป็นสองฝั่ง
มึงทำเองไหม
อันสุดท้ายให้ใครดีนะ
อันสุดท้ายให้อีทีมงาน
มา
ขอเชิญทีมงาน
ขอเชิญทีมงานคนคิดกติกามา
คนคิด
มึงแกล้งกูดีนะ
มึงแกล้งกูดีนะ
แม่ แม่มาหนึ่งแมท
แม่มาถึงแมท
มาค่ะ
แต่งหน้า
แม่เข้ามา
แกล้งกูดีนะ
เข้ามา
นั้นมึงกูขอเอามะนาวถูเท้าก่อน
เอาแม่จัดการเลยแม่
ไม่เอา
ประธานยา
ปากกว้าง
พี่อยากให้หนูเนี่ยมีความสุขไหนเงยสิคะ บิ๊กอ้ากว้างๆเหมือนที่หล่อนเคยอ้ากว้างๆอ่ะ
อุ้ยสวย
เขียวเราเขียว
หล่อนห้ามคายหล่อนห้ามคาย
ไข่เปรี้ยว มี
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
หล่อนไม่มีพิรุธนะ
ใครพิรุธ
เลิศเวอร์จบภารกิจ ปรบมือให้พี่ทีมงานหน่อยค่ะ
สปิริตแรงกล้ามาก
สปิริตแรงกล้ามาก
โอ้ยตายตายตายก็จะไม่รอด
สนุกสนุกอันนี้สนุกคราวหลังมีแบบนี้อีกนะทีมงาน
ชอบกินมะนาวเหรอ
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ย
คราวหน้าเป็นบอระเพ็ด
เปลือกมังคุด
กูว่าเปลือกทุเรียน
อะไรอย่างนี้
ก็ทดสอบความ แข็งแกร่งกันไป
ใช่
เผื่อไปอยู่กลางทะเลในเรือพาณิชยนาวี
เกิดไปเจอโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยจะได้ทำได้
นะคะ โอ้ย
จังบอก
แม่อย่าพึ่งสิแม่
ดูอะไรอ่ะ
โอ้ยหนูกำลังส่องเรืออยู่แม่ ผู้ใหญ่มาก
อุ้ย
จริงไหม
อะไรใหญ่
คนเหรอ
แม่เรือใหญ่
ตกใจนะ
อยากดู
แต่ที่ใหญ่กว่าเรือน่ะอีเนี่ย
กูก็อ้วนซะงั้น
อันนี้เขาไม่ได้มีมาไว้ส่องผู้ป่ะ
หนูเห็นเป็นกล้องหนูก็
ส่องหมด
มันก็อาจจะส่องได้แหละแต่ในความเป็นจริงแล้วที่นี่เรามาทำอะไรคะ
ส่องเรือเพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สำนักงานควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเลหรือศูนย์ควบคุมสมุทรเขตซึ่งอยู่ที่แหลมฉบังซึ่งเขามีไว้การดูตรวจตราเรือเข้าออก ไม่ใช่ไปส่องผู้ชายนะ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ก็คือมีเรือลำเล็กของกรมเจ้าท่าเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนำร่องกำลังวิ่งไปรับเรือใหญ่เพื่อจะนำร่องเข้ามายังบริเวณท่าเรือแหลมฉบัง
อ้าวขับเองไม่เป็นเหรอ
ขับเอง
เข้ามาไม่ได้
เจ๊ตุ่นเรื่องแบบนี้มันต้องมีเพราะว่าทะเลมันมีเรื่องของร่องน้ำ ทะเลเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีเรือเราจะเล่นไปไหนได้นะเราต้องรู้ความลึกความสูงอะไรต่างๆของพื้นทะเลอะไร
ยังไงเราลงไปวัด หย่อนสมอ
มันมีระบบเรดาร์แล้วเจ้เดี๋ยวนี้
แล้วเรือเนี้ยนะเขาบอกว่ามาจากญี่ปุ่นด้วยนะ
ขนอะไรมาบ้างอ่ะ
แน่นอนต้องมีพวก AV
เอ้ย ไม่ใช่สิเอาละครับน้องๆตอนนี้อาจารย์พี่เป้ก็พาน้องๆมาดูบรรยากาศของการทำงานของพี่ๆในศูนย์ควบคุมสมุทรเขตซึ่งดูแลการจราจรของเรือที่จะเข้าออกเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศใกล้ๆกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตามจุดต่างๆของทะเลก็จะมีนั่นกรมเจ้าท่าเดี๋ยวไปตั้งอยู่จุดต่างๆตรงที่มันเป็น port เป็นท่าเรือทั้งหมด
ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นสถานีนำร่อง
แล้วอย่างกล้องอันนี้มัน ซูมดูมุมดูทางไหนยังไงได้ไหม
แหลมฉบัง
เราก็สามารถซูมดูเรือได้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
CCTV เรดาร์หมุนอะไรเงี้ยเรดาร์ตรวจจับด้วย อันนี้ก็เรือบริเวณเนี้ยเรือทิ้งสมอรอว่าเรือมาถึงเนี่ยไม่มีท่า
ก็ต้องรอก่อน
รอด้านนอก
ต้องรอด้านนอกก่อน
เกาะหมากเนี่ย ไปถึง ปากน้ำปราณบุรีตอนนี้
อ๋อในขอบเขตตรงนี้ ครับพอซูมเข้าไปก็จะเห็นเรือชัดเจนว่ามีเรืออยู่ตรงไหนตรงไหนบ้าง
นี่ก็เป็นพวกเรือจอดคอยอะไรเงี้ย จอดคอยที่จะเข้าก็มี ตารางเรือ In Celebrity
สำหรับภารกิจด้านการควบคุมการจราจรทางทะเลนะครับศูนย์ควบคุมสมุทรเขตมีหน้าที่ดูแลการจราจรและความปลอดภัยของเรือเข้าออกรวมถึงดูแลในเรื่องของการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลและก็ประสานงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลด้วยภารกิจด้านการตรวจการทางทะเลมีหน้าที่ลาดตระเวนตรวจตราการจราจรทางทะเลและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และก็ดูแลรักษากฎข้อบังคับให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ
ภารกิจด้านการรักษาความปลอดภัยทางทะเล ศูนย์แห่งนี้จะเป็นผู้ตรวจสอบดูแลเรือต่างๆที่เข้ามาเพื่อไม่ให้ละเมิดกฎข้อตกลงระหว่างสหประชาชาติ
เอาละค่ะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้ว EP นี้เราไป insight กันถึงข้อมูลของคณะพาณิชยนาวีนานาชาติของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชากันก็เรียกวันนี้ครบเครื่องเนาะทั้งไปดูตอนเรียนและไปดูการทำงานเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆหลายคนคงได้ประโยชน์ไปมากมายเลยทีเดียว
อย่าลืมนะคะถ้าชอบกดไลค์นะคะ
กดแชร์
ให้พี่ด้วยนะคะแล้วก็เราเจอกันใน EP หน้าวันนี้รายการ
ฮากะจารย์ฮากระจาย
ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปกันหล่อนลงน้ำไปแล้ว